นี้วันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ผู้ป่วย 2,112 รายค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์ 391 ราย พิษณุโลก 289 ราย จังหวัดตาก 102 ราย จังหวัดเพชรบูรณ์ 74 ราย อุตรดิตถ์ 64 รายค่ะ
กำแพงเพชรนะครับ111 รายครับสุโขทัย 96 ราย พิจิตร 73 ราย และก็อุทัยธานี 17 รายด้วยกันนะครับในส่วนของ เตียงนะฮะในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างนะฮะจังหวัดตากนะครับตอนนี้ใช้ไปแล้ว58
ค่ะ
เตียงนะฮะเหลือ436 เตียงครับจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ไป32 เตียงเหลือเตียงนะครับ677 เตียงจังหวัดพิษณุโลกครับใช้ไป237 เตียงเหลือ571 เตียงนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้ไป44 เตียงเหลือ231 เตียงครับ
มาต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ใช้ไปแล้ว 48 เตียงค่ะ ยังคงเหลืออีก 200 เตียง กำแพงเพชรใช้ไปแล้ว 68 เตียง ยังคงเหลืออีก 122 เตียง จังหวัดพิจิตรใช้ไปแล้ว 66 เตียง ยังคงเหลืออีก 127 เตียง จังหวัดนครสวรรค์ใช้ไปแล้วถึง 203 เตียง ยังคงเหลืออีก 192 เตียง แล้วก็ปิดท้ายที่จังหวัดอุทัยธานีใช้ไปแล้ว 22 เตียง ยังคงเหลืออีก 224 เตียงนะคะแล้วก็เมื่อวันที่
ครับผม
4 พฤษภาคมค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ก็ได้ประกาศ 28 จังหวัดที่ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน งดออกนอกเคหสถานในพื้นที่ภาคเหนือของเรามี 2 จังหวัดจังหวัดแพร่และก็อุทัยธานีนะคะ
ครับ
จังหวัดอุทัยธานีเขาขอความร่วมมือนะคะ งดการออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาจนถึงตี 4 เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
และนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการประกาศนะครับกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่เพื่อเป็นการยกระดับควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับรวม53 จังหวัดตอนนี้พื้นที่ภาคเหนือของเรามี15 จังหวัดที่มีประกาศนี้ออกมานะครับคือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ตากนครสวรรค์น่านพะเยาพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่ลำปางลำพูนสุโขทัยอุตรดิตถ์และจังหวัดอุทัยธานีครับ
ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของข่าวภาคเหนืออัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้ได้ทันก่อนใครนะคะ